เอาละครับทุกคนครับวันนี้ก็กลับมาพบกับช่องปาวาน Go to Play เช่นเคยในเกม Scrap Mechanic นั่นเองนะครับผม ซึ่งในวันนี้เนี่ยเรามีแผนที่จะไปแลกปืนกัน ใช่ ดูที่เราหายไปเนี่ยคือเราเนี่ยไปฟาร์มของแล้วก็ไป เก็บของทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมาไว้ในกล่องพวกนี้คือทำฟาร์มนั่นแหละอ่ะใช่เรียกง่ายๆก็คือการทำฟาร์มนั่นแหละอ่ะนี่ดูบอกเลยว่ากล้วยเนี่ยตั้งทั้งหมดเนี่ย40 4 4 5 6 7 8 9 10 11 12 120กล้วยได้ทั้งหมด12ลัง แล้วก็บีทรูทแล้วก็เนี่ยส้มเนี่ยได้3ลัง แล้วก็เนี่ยอันนี้คือได้แค่2ลังเท่านั้น ก็พอแล้วนะ แล้วก็คุณลุงอีก1คนเราก็ส่งไปตั้งแต่เริ่มแล้วเนาะเอาล่ะก็สำหรับในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการ ส่งของให้กับคุณลุงกันนะ แต่ว่าก่อนอื่นคือนี่ดู เราเนี่ยได้ทำการพัฒนาฟาร์มของเราเนี่ยจากด้านล่างที่มีแต่แท้งน้ำนี่ด้านล่างเป็นแท้งน้ำของเราใช่ไหมที่ไว้สำหรับการทำฟาร์ม auto นั่นเองใช่ไหมล่ะแต่ในตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่ละตอนนี้คือมันกลายเป็นแบบว่าฐานทัพย่อมๆไปแล้วหนึ่งฐานทัพ นี่ข้างบนนี่ก็มี craft bot แล้วก็ cook bot นะที่เราบอกว่าจะเอามาวางนี่ไงเอามาวางให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีล้อรถด้วยล้อรถคือเยอะแยะมากมายใช่แล้วก็มีถังน้ำอยู่3ถัง ใช่อันนี้คือ craft bot ที่ว้าวคือแบบว่านี่กล่องนี้คือเราเก็บน้ำมันไว้เต็มนี่ กล่องนี้ก็ไม่ได้เก็บอะไรก็ไม่ได้เก็บอะไรไว้เลยนอกจากน้ำมันแค่กล่องนั้นกล่องเดียวใช่ นี่บอกเลยว่าฐานทัพอันนี้เนี่ยมันดีมากเลยล่ะนะรู้หรือเปล่าก็คือแบบว่ามันเนี่ยเป็นฐานทัพที่ทำให้เรานั้นแบบว่านี่เป็นกระจกตรงนี้ด้วยเดี๋ยวอนาคตเนี่ยเราจะทำการเอาของทุกอย่างเนี่ยมาไว้ตรงนี้นะในอนาคตเมื่อเรามี ทุกสิ่งทุกอย่างที่เพียงพอสำหรับการสร้างแล้วเนี่ยเราจะเอาของทุกสิ่งทุกอย่างมาไว้ในนี้อ่ะนะโอเค ซึ่งในตอนนี้เราก็ยังไม่มีฉะนั้นเราจะยังไม่เอามาสร้างในบริเวณนี้ซึ่งในบริเวณนี้ก็เอาแค่นี้ไปก่อนก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรใดๆทั้งสิ้นเอาล่ะน่าจะเป็นสิ่งที่โอเคละมาเดี๋ยวเราจะทำการไปแพคเกจจิ้งแล้วไปแลกคุณลุงกันไปกันเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหุ่นยนต์หุ่นยนต์หุ่นยนต์มันตีกล่องเฮ้ยหุ่นยนต์มันตีกล่องเราแตกเฮ้ยหุ่นยนต์มันตีกล่องเราแตกไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหุ่นยนต์มันตีกล่องเราแตกไม่ไม่ไม่หุ่นยนต์ตีกล่องเราแตก เฮ้ย เฮ้ย กล่องของที่จะเอาไปแลกปืนแตกเฉย เอ้า แล้วอย่างนี้ของที่เราเอาไปแลกปืนก็หายหมดดิ เอ้า ไอ้เจ้าหุ่นยนต์นี่ เราอุตส่าห์หามาตั้งหลายวัน โถ่เอ้ย เราอุตส่าห์หามาเก็บเกี่ยวตั้งแต่ part ที่7มาพังเอา part เดียวเลยอ่ะหมดกันเหลือแต่มะเขือเทศแล้วเหรอตอนเนี้ยโอ้โหแล้วข้างล่างมันเป็นแค่เมล็ดพันธุ์ด้วยไงแล้วข้างบนเหลือแค่มะเขือเทศ แล้วกล่องเราแตกไปเลยอ่ะกล่องในนั้นน่ะมีกล้วยกับบลูเบอร์รี่แล้วก็หลายๆอย่างอย่างที่ให้เห็นเมื่อกี้ คือแบบว่าเยอะแยะไปหมดอ่ะมันตีเราแตกเลยอ่ะ เฮ้ยแล้ววันนี้เราจะได้แพ็กเกจจากมะเขือเทศเหรอไม่เอาน่าโอ้ยเครียด โอ้ยบ้าไปแล้ว ทำไมอ่ะมันอยู่ๆมันก็มาตีอ่ะกล่องเราแตกไปหมดเลยอ่ะโถ่เอ้ย กล่องเราแตกเกลี้ยงบอกเลย กล่องแรกหายไปละกล่องบนเนี่ยหายไปเลยอ่ะ เอ้ยบ้าไปแล้วทำไมมันทำแบบเราแบบนี้เนี่ย เอ้ย ถ้ามันทำกับเราแบบนี้นี่มันก็คือแบบว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่คือเราไม่สามารถ คือ เราหันมาเห็นไม่ทันอ่ะหันมาก็คือแบบว่ามันตีแตกพอดีเลยอ่ะกล่องเก็บของของเรา เอ้ยบ้าไปแล้วของเรานี่ก็โอ้โห หรือเราต้องมาปลูกใหม่จริงเหรอเนี่ย เอาล่ะเดี๋ยวเลยเที่ยงคืนของวันนี้เราจะมาปลูกสิ่งที่เรียกว่าส้มกับบลูเบอร์รี่ใช่ไหมสิ่งที่ต้องการมากที่สุดนะตอนนี้เอาล่ะได้มาเดี๋ยวเราเริ่มปลูกเลยแล้วกันนะถ้ามันตรวจจับได้ก็ตรวจจับไปเถอะ เอาล่ะมาเดี๋ยวเราจะเริ่มปลูกกันเอาเป็นบลูเบอร์รี่ซะก่อน สักประมาณ8บลูเบอร์รี่8แล้วก็ส้ม8เหมือนกัน ปลูกแป๊บ คือหุ่นยนต์มันมาแบบไม่บอกไม่กล่าวเลยตีของเราซะเกลี้ยงเลยพังเละเทะเลยเอาล่ะทีนี้ก็เปิดระบบรดน้ำแบบอัตโนมัติให้เขานะ เปิดตี รดน้ำแบบอัตโนมัติเรียบร้อย เอาล่ะหุ่นยนต์มันตีของเราแตกหวังว่าอ่ะฟาร์มเราตรวจจับเรียบร้อยก็เดี๋ยวมันก็คงมาละเราก็แค่รอเท่านั้นแหละอ่ะรออย่างเดียวเลย รอไปเดี๋ยวเราหุ่นยนต์มันน่าจะมาละอีกไม่นาน แค่3 นาที ไม่นานแล้วแหละเดี๋ยวรอบนี้เนี่ยเราจะมาดูกันว่ากับดักของเราเนี่ยใช้ได้ผลหรือเปล่านะหุ่นยนต์น่าจะบุกมากระหน่ำอยู่ summer sale อยู่นะคิดว่าน่าจะประมาณนั้น น่าจะบุกมาเยอะเลยแหละ เอาละเอาละเราก็แค่เพียงแต่รอใช่รอไปเลย อีกแค่50 วิสุดท้ายเท่านั้น มันก็กำลังจะบุกมาแล้วล่ะนะกับดักของเราก็เปิดพร้อมนะตอนนี้ก็ไฟด้านบนของเราก็พร้อมหมุนซ้ายหมุนขวา ในระยะสายตาของเรานี่คือที่เราทำไว้เนี่ยเพราะรอปืนเลยนะคือแบบว่าพอปืนมาปุ๊บถ้ามันอยู่ในระยะตรง เขาเรียกว่าอะไรนะตรงไฟตรงนี้เนี่ยเราก็จะยิงเข้าไปแบบปัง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 เลยอะไรแบบนี้ใช่ไหมล่ะใช่ <laughs> คือเราจะได้มองรอบนอกได้ว่างั้นใช่ ส่วนตรงนี้ที่มันหายไปเพราะเมื่อกี้เราเผลอคลิกมันก็เลยทุบพัวออกไปหายไปเลย อีก20 วิสุดท้ายเท่านั้น มันก็กำลังจะบุกมันแล้วล่ะอีก18 17 16 14 13 12 11 แล้วก็10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0ติดอ้าวเข้าดาวจุดพลุได้เฮ้ยไม่ใช่แล้วหุ่นยนต์มันจะบุกมาแล้วด้านใหญ่มาแล้วมาแล้วตัวเตี้ยๆมาเยอะแยะไปหมดแล้วฝั่งนู้นมาหรือเปล่าฝั่งนู้นก็เหมือนจะว่าอุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่มาทางนี้ตัวใหญ่มาทางนี้ไม่ได้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่แกมาทางนี้ไม่ได้แกต้องเข้าไปในฟาร์มทางนี้ มาดิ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 แกต้องมาทางนี้แกต้องมาทางนี้แกต้องมาทางนี้โอ้ย โอ้ยโอ้ยเราเจ็บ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 เอ้ยเจ็บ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 เฮ้ยเร็วดิ มาดิโอ้ยก้อนหินแกพังก้อนหินไม่ได้สินะเอาละทุบมันไปก่อนไอตัวอื่นน่าจะโดนบดขยี้เอาละบดขยี้เป็นที่เรียบร้อยเจ้าตัวอื่นนั้นก็ได้โดนบดไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยโดนบดบดรัวๆบดลงไปเอาละน่าจะหมดแล้วใช่ไหมอาจจะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เอาค้อนค้างเอาเดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวยังไม่ได้กดคลิกอะไรเลยเนี่ยยกมือออกจากคีย์บอร์ดหรือเมาส์เลยเนี่ย เฮ้ย อ๋อหายละโอเคหายละโอเค เฮ้ยถือว่าการป้องกันของเราเนี่ยยังถือว่าดีอยู่นะ อ้าวเฮ้ยอ้าว อ้าว ถอดเหล็กออกเฉย ซ่อมปุ๊บเขาให้อ่ะเรียบร้อยซ่อมเสร็จแล้วน่าจะโอเคแล้วนะคือโอ้ my god โอเคน่าจะโอเคแล้วผลผลิตของเราก็ยังไม่โตเลยอะ รดน้ำไปละเดี๋ยวเราก็รอผลผลิตโตเดี๋ยวเราจะไปแพ็กเกจจิ้งกันเอาละมาไหนๆเราก็ยังมีผลไม้เหลืออยู่ประมาณนี้ก็เอามาเลยเอาไปแพ็กเกจจิ้งให้หมดเลยแล้วก็เอาไปส่งคุณลุงกลางเขาได้เลยอะนะ อ่ะเอ๊ะ เอ๊ะ เห็นอะไรแวบๆเดี๋ยวนะ <laughs> ทุกคนบอกว่าเห็นอะไรแวบๆใช่ไหม เอาล่ะยังไม่บอกว่าคืออะไรแต่เดี๋ยวเราจะหันไปดูในอีก5 4 3 2 1แทนแทนค่ะถามว่านี่มันคืออะไรนี่ก็คือรถ สำหรับการเก็บเกี่ยวเราแยกออกมาเป็น2คันก็คือรถตัดไม้แล้วก็รถขุดหินแล้วก็เหล็กอะนะนี่เราแยกออกมาเป็น2คันบอกเลยว่าแต่ละคันเนี่ยความสามารถไม่เหมือนกันอันนี้ก็มีความสามารถเล็กน้อยอันนี้ก็ดูดิ แบบว่าเต็มแม็กมากนี่ บอกเลยว่าเราสามารถกางออกมาได้ด้วยอะนะคือ นี่คือทั้งหมดของมัน แต่ถ้าเราปิดเบอร์หนึ่งอยู่เนี่ยมันก็ถ้าเราเปิดเบอร์หนึ่งก็ดีละแล้วถ้าเปิดเบอร์สองเอ้ยถ้าปิดเบอร์สองเนี่ยมันก็จะขึ้นไปแบบยาวมากเลย ที่ อันนี้คือ ปิดทั้งหมด ปิดหมดเป็นงี้ นี่ บอกเลยว่าถ้าเปิดหมดเนี่ยก็จะเป็นอันนี้แบบนี้ ใช่แล้วก็จะหมุนได้ใช่ ก็เป็นปกติของรถขุดตัดอเนกประสงค์อยู่แล้วนะที่จะหมุนได้ เอาล่ะส่วนคันนี้ของเราเนี่ยเราได้ทำการทำให้มันสามารถ หันลงไปทั้งหมด 15 องศาเป็นไง หันลง 15 องศาแล้วก็เบอร์ 2 การตัดอะนะประมาณนี้ นี่ บอกเลยว่ารถขุดตัดอเนกประสงค์ทั้งสองคันคันนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันจะเป็นรถขุดตัดที่ดีที่สุดแล้วก็เราน่าจะใช้ไปอีกยาวๆเลยล่ะนะเอาล่ะบ้าเดี๋ยวรอช่วงเช้าแล้วเดี๋ยวเราจะไป packaging ผลไม้กัน เอาล่ะคือเรามีแค่นี้จริงๆใช่ไหมเนี่ยมีแค่6อันเนี่ย6อันนี้ 6อันนี้หวังว่าเราจะได้แลกอะไรกลับมาบ้างอะนะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวจะไป packaging กันนะแล้วก็การ packaging ครั้งนี้หวังว่ามันจะ ไม่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นอีกแล้วนะเอาล่ะไป packaging กันแล้วก็ ไปส่งให้คุณลุงกันด้วยนะเอาล่ะไป รถแรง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 หลบหน่อยรถแรงเอาล่ะไป เดี๋ยวเราจะไป packaging กันที่มะเขือเทศอะนะแต่ว่าหลายๆคนจำได้หรือเปล่าว่าคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้บอกไปว่า คลิปไหนสักคลิปนึงนี่แหละเราได้บอกไปว่า เราจำไม่ได้ว่าที่สำหรับการ packaging กล้วยบลูเบอร์รี่ส้ม แล้วก็สับปะรดเนี่ยมันอยู่ที่ไหน อาจจะต้องตรงไปยาวๆเลยอาจจะถึงเห็นก็ได้เอาละไว้เดี๋ยวเราค่อยเอาละฟาร์มของเราถูกตรวจจับเป็นเช่นเคย คือ18 ชั่วโมงเดี๋ยวมันจะ มาพังฟาร์มของเราอีกเนี่ยก็รอไปก่อนแล้วกันเอาล่ะเดี๋ยวเราจะไป packaging กันเอาล่ะถึงที่ packaging ที่แรกเป็นที่เรียบร้อยเอาล่ะมาแล้วมาแล้วโอ้โห drift โอเค ถึงที่ packaging แล้ว เอาล่ะที่ packaging เรามาถึงที่ packaging เป็นที่เรียบร้อยเอาล่ะเลี้ยวเข้าไปขึ้นเนินนิดนึงเอาล่ะเลี้ยวอีกหนึ่ง step อะนะเอาล่ะตอนนี้คือเราน่าจะถึงที่ packaging ที่แรกเป็นที่เรียบร้อยเอาล่ะไหนดูซิเราจะมา packaging มะเขือเทศก็เอาเส้นสีขาวให้ตรงก็จบละ ได้ทั้งหมด6กล่องใช่เพราะว่าเราเอามาทั้งหมด60อัน มีหลายๆคนถามว่าเฮ้ย60อันได้แค่6กล่องเองแล้วก็นั่นแหละได้แค่6กล่องจริงๆอู้มันแหลกมันแหลกมันแหลกอะไรไม่รู้มันแหลกอะไรไม่รู้มันแหลกอะไรไม่รู้เดี๋ยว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  มันแหลกอะไรก็ไม่รู้เอาล่ะเดี๋ยวเราขับรถไปด้านหน้าสักนิดนึงอ่ะนะเอาล่ะ เดี๋ยวถ้าเราถึงแล้วเราจะกดเบอร์2เพื่อทำการ เปิดระบบปึ๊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 บเบอร์2เอาล่ะเรียบร้อยเข้าใช่ไหมเอาล่ะเข้าก็ดีละเดี๋ยวเราได้ทำการเปิดเบอร์ไม่ใช่เบอร์สิเปิดเป็น นี่ด้านหลังด้วยเปิดด้านหลังลงมาแล้วก็ถ้ามันทำการกระบวนการมาแล้วไหนดูสิ ออกมาแล้วเอาล่ะบินขึ้นมาเราเก็บ กลางอากาศไม่ทันเกมค้างซะก่อนเอาล่ะ มา เอายังไม่ได้อีกเหรอ เอาว่า อ่ะล่ะเรียบร้อยอุ้ยเกมค้างเกมค้างเหลือเกิน เกมค้างซะเหลือเกินเอาล่ะเดี๋ยวเราจะทำการโยนไปทางนู้นเอาล่ะโยนไปเลย อันนี้อันที่สองก็มาแล้วล่ะไหนดูซิอันที่สองอาจจะไม่ลอยหรืออาจจะลอยออกมา ไหนอะ โอ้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 เจอละเอาละเอ้ยเจอเอาละเจอละเอามา เอามาเดี๋ยวเราจะโยนไปทางนู้นเหมือนกันเอาละอันที่สามมาแล้ว อันที่สามมาแล้วเดี๋ยวยัดผลไม้ลงกล่องแป๊บนึงกันล่ะนะ เอาโอเคไปเดี๋ยวเราก็จะหลุดโอ้ยก็แรงเกิน เอาล่ะมาเดี๋ยวเราก็ปิดทั้งหมดแล้วก็ไปส่งของให้กับคุณลุงกันอันนี้กี่โมงแล้วน่าจะเช้าๆอยู่ไป ส่งของให้กับคุณลุงกันเราเอามะเขือเทศมาส่งให้กับคุณลุงกลางหุบเขาอะนะเอาล่ะเข้าป่าไปเข้าป่าไปเห็นหุ่นยนต์ตัวนั้นไหมเอาล่ะเราจะชนเปี้ยงเขาให้แบบนี้เปี้ยง อุ้ยเกมค้างเกมค้างกันเลยทีเดียวอุ้ยแขนหุ่นยนต์ติดแขนหุ่นยนต์ติดกับรถเราไม่เป็นไรช่างมันเถอะนะมันก็ติดมามันอยากไปด้วยเฉยๆแขนมันติดมาไม่เป็นไรมันหายไปละโอเคมาเดี๋ยวเราเนี่ยก็นำมาส่งให้กับคุณลุงกับเขาแล้วอะนะเอาละถึงแล้ว คุณลุงผมเอาผลไม้มาส่งแล้วแต่ไม่ใช่ที่จะแลกปืนนะ เราเอาสิ่งที่ไม่รู้แลกอะไรได้บ้างมาส่งอะนะ ก็มันทับพังละกล่องเราไปแล้วพูดแล้วก็เศร้านะเอาจริงๆอ่ะโอ้อุตส่าห์เก็บมาตั้งนาน มันพังกล่องเราแค่วันเดียวแค่ไม่กี่วิเองพังหายไปเลย โอ้หันมาไม่ทันถ้าเราหันมาทันเราอาจจะได้มาไอ้นี่ปืนเลยก็ได้นะเอาจริง เอ้ยเอาละมา ทีนี้เราก็ส่งผลไม้เข้าไป ส่งผลไม้เข้าไปเอาละล่ะน่าจะใกล้หมดแล้วอ่ะหมดหรือยังอ่ะละหมดเรียบร้อยไม่มีอะไรเหลือใน รถของเราละหมดเกลี้ยงอ่ะมาแล้วไหนดูสิคุณลุงเราสามารถแลกอะไรที่ ใช้มะเขือเทศในการแลก orange อีกแล้วเหรอ คือเราจะแลกแต่ orange ไปมันก็ มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอ้ยอยากได้ปืน <laughs> คือจริงๆคือของที่บ้านเรามันก็เยอะแยะไปหมดแล้วอะนะเดี๋ยวเรา trade กับคุณลุงมาแล้วกันเนี่ยอะเรียบร้อยเราได้สิ่งที่เรียกว่าไอ้พวกนี้มาแล้วก็เราต้องแลกกล้วยไปอีกเหรอไม่เอาดีกว่า กล้วยเนี่ยต้องเอามาแลกกับ cotton seed ใช่ไหมแต่กล้วยเราก็มีเยอะแล้วเอาพอแค่นี้แหละเอาล่ะเดี๋ยวไอ้มะเขือเทศ6อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราจะใช้ อะไรเหมือนกันอะนะ ก็ ไว้ทีหลังแล้วกันเอาล่ะไปเดี๋ยวเรากลับบ้านไป ไปปลูกกันต่อดีกว่าไปปลูกไปปลูกไปปลูกนี่ผมบอกเลยว่าเทคนิคการเข้าโค้งและขับรถเร็วแบบนี้เนี่ยได้มาจากวินเบนซินทั้งนั้นเลยนะบอกเลยโหวินเบนซิน นี่บอกเลยว่าได้ทักษะเข้ามาล้วนๆนี่ การขับรถ drift เดี๋ยวได้มาจากฮานนะการขับรถ drift เดี๋ยวได้มาจากฮาน <laughs> เอาละเดี๋ยวเราเลิกเล่นกันดีกว่าเดี๋ยวเรารีบกลับไปที่ฟาร์มของเราแล้วก็ถ้าผลผลิตเรามันโตแล้วเราก็จะเก็บมันมาเลยอ่ะนะโอเคถึงฟาร์มของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วน้องวัวหวัดดีเดี๋ยวเราจะทำเป็นฐานทัพอ่ะนะ เราคิดว่าเราจะทำเป็นฐานทัพแบบ โอเคเดี๋ยวเราค่อยทำเป็นฐานทัพด้วยกันถ้าของเราเป็นดีพอเมื่อไหร่ก็นั่นแหละ ก็ค่อยทำณตอนนี้เดี๋ยวเราได้สิ่งที่เรียกว่า สิ่งที่เรียกว่า โดนบีดนะ เอาละก็เดี๋ยวเราจะทำการพ่นมันเข้าไปเลยนะให้มันโตไวๆเอาละโตไวๆนะจ๊ะ
โตไวๆนะจ๊ะอันนี้เรา พ่นให้หมดเลยแล้วกัน พ่นให้หมดเลยพ่นให้หมดเลยพ่นให้หมดเลยเอาล่ะปึ๊บตอนนี้เรา10 อันละเอาล่ะพ่นเข้าไปอีกแค่นิดนึงอีกนิดนึงก็เสร็จละ ปึ๊บอ่ะ
เรียบร้อยพ่นจนหมดแล้ว เรียบร้อยแล้วโอเคตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บไอ้พวกนี้ไว้ในกล่องด้านบนนะไอ้นี่เอาไว้กล่องนี้แล้วกันอันนี้เอ้ยเอาจริงๆเราเอาไว้กล่องล่างดีกว่ากล่องนี้อ่ะเป็นกล่องสำหรับการ อุปกรณ์ในการสร้างรถหลายๆทั้งหลายนะเอาล่ะนี่คือโอ้ ถ้าแบบว่าเป็นชีวิตจริงที่เดินตรงนี้นี่บอกเลยว่ามีเสียวอะ เอาล่ะมาเดี๋ยวเราก็แค่เพียงแต่รออย่างเดียวแล้วนะตอนนี้ไม่มีอะไรทำละรออย่างเดียว เราได้พ่นไอ้นี่เข้าไปแล้วเดี๋ยวมันก็โตแล้วเพิ่งแป๊บเดียวเอง เอาล่ะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมน่าจะต้องไปก่อนแล้วล่ะก็ โอ้ยรถเกือบคว่ำโถเอ้ย เอาล่ะหุ่นยนต์มาตามตูดมาเดี๋ยว เอาล่ะวันนี้ผมก็คงต้องไปก่อนแล้วล่ะก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับผมบายครับเอาล่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบายครับผม